สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลิจะทำอะไรคะ
ปล่อยปลาในนี้ค่ะ
อ๋อ น้องลิจะเลี้ยงปลา
เรียกปลาในนี้ค่ะ
ใจเย็นๆลูก
เทนะคะ เทคนเดียวค่ะ
ปล่อยปลาลงไปในน้ำเลยค่ะ เทไปเลยทั้งน้ำเลยครับ ปุ๊บ
ไม่เปิด
เราเอาโหลขนมที่เหลือมา DIY เป็นตู้ปลาให้น้องอลิส เห็นไหมเห็นแล้วยังปลาของลูกเป็นยังไงคะ ชอบไหม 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 เอาฝาปิดด้วยครับ เอาฝาปิดด้วย คราวนี้มันกลายเป็น โหลเลี้ยงปลาที่ไม่แตกเนาะ แล้วก็มีที่ถือให้ด้วย ที่ถือ เราเจาะรูแล้วปลาก็หายใจได้ อากาศเข้า มีไม้น้ำเรียบร้อย ไหนปลาของน้องลิศ โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
นี่ปลา
ขอบคุณค่ะยังคะ ปลาอยู่ในนี้ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะปลายัง มามิ
5 6
นี่ปลา
เอาขึ้นมาวางบนโต๊ะครับ ดูบนโต๊ะครับ เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อนลูก
นี่ไงปลาอยู่ฝั่งนี้ลูก
bye bye ก่อนค่ะ bye bye ยังอลิส
บ๊ายบายก่อน
อลิส bye bye ก่อน อลิส bye bye ก่อนครับ
ปลา
น้อง bye bye ก่อน bye bye ก่อน
อันนี้เธอเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวใจเย็นๆทีละอันค่ะ